โรงเรียนชุมชนวัดโคกกลางสระมะค่าวิทยา ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ นิเทศ กำกับ ติดตาม การใช้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนชุมชนวัดโคกกลางสระมะค่าวิทยา มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 19 คน ประกอบด้วย ผู้อำนวยการโรงเรียน คือ นายพงษ์ระวีพลอยไทยสงฆ์ ข้าราชการครูจำนวน 15 คน พนักงานราชการจำนวน 1 คน ธุรการจำนวน 1 คน และนักการภารโรงจำนวน 1 คน โรงเรียนชุมชนวัดโคกกลางสระมะค่าวิทยา เป็นโรงเรียนขนาดกลาง มีนักเรียนจำนวน 192 คน ดังนี้ นักเรียนชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นอนุบาล 3 จำนวน 31 คน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 117 คน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 44 คน การใช้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษาของโรงเรียนชุมชนวัดโคกกลางสระมะค่าวิทยา เพื่อสร้างวัฒนธรรมต่อต้านการทุจริต ปลูกฝังความพอเพียง มีวินัย ซื่อสัตย์สุจริต และยึดประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน โดยผู้บริหาร คณะครู ได้ใช้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา 4 ด้าน ดังนี้ 1. การบริหารจัดการหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา มีการวางแผนนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปใช้ โดยแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน ประชุมชี้แจงแนวทางการดำเนินงาน ดำเนินการนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศ กำกับติดตามภายในสถานศึกษา และรายงานผลการดำเนินงานต่อหน่วยงานต้นสังกัดอย่างต่อเนื่อง 2. แนวทางการนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปใช้ โดยจัดในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในกิจกรรมแนะแนว กิจกรรมนักเรียน ได้แก่ ลูกเสือ เนตรนารี ชุมนุม รวมทั้งกิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ 3. การจัดกิจกรรมการเรียนรู้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษาของครูผู้สอน ครูมีการศึกษาหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา และแผนการจัดการเรียนรู้ก่อนสอนตามระดับชั้นที่สอน โดยเตรียมสื่อประกอบการสอน และเครื่องมือวัดและประเมินผลการเรียนรู้ มีการบูรณาการหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา กับกลุ่มสาระการเรียนรู้ สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม รวมถึงบูรณาการกับกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่นๆ นำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ไปจัดในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน นำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ไปจัดเป็นกิจกรรมเสริมหลักสูตร บูรณาการกับวิถีชีวิตในสถานศึกษา ประเมินผลการเรียนรู้ตามที่กำหนดในแผนการจัดการเรียนรู้ นำผลการประเมินมาใช้ในการสอนซ่อมเสริม และพัฒนาผู้เรียน มีการบันทึกผลหลังการสอนในแต่ละแผนการจัดการเรียนรู้ รายงานผลการประเมินผู้เรียนเป็นรายบุคคลและสรุปเป็นรายชั้น 4. คุณภาพผู้เรียน ผู้เรียนผ่านการประเมินผลการเรียนรู้ตามเกณฑ์ที่กำหนดในแผนการจัดการเรียนรู้จำนวน 192 คน คิดเป็น 100% ผู้เรียนมีคุณธรรมในการป้องกันการทุจริต ตามหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ผ่านการประเมินผลตามเกณฑ์ที่กำหนดดังนี้ ทักษะกระบวนการคิดจำนวน 192 คน คิดเป็น 100% อยู่อย่างพอเพียงจำนวน 192 คน คิดเป็น 100% มีวินัยจำนวน 192 คน คิดเป็น 100% ซื่อสัตย์สุจริตจำนวน 192 คน คิดเป็น 100% และมีจิตสาธารณะจำนวน 192 คน คิดเป็น 100% โรงเรียนชุมชนวัดโคกกลางสามัคคาวิทยา กราบขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน ที่ได้มาเยี่ยมเยียนแบบกัลยาณมิตร ให้คำแนะนำในประเด็นต่างๆ ทางโรงเรียนขอน้อมรับและนำไปปรับปรุงพัฒนาต่อไป ขอบคุณค่ะ
โรงเรียนสุจริต โรงเรียนแห่งความดี ช่วยให้เรารู้วิธีเป็นคนดีต้องทำอย่างไร โรงเรียนสุจริต โรงเรียนแห่งชีวิต ที่ที่เราได้เข้าใจว่าคนดีนั้นคงทนตลอดไป เรียนสุจริต โรงเรียนแห่งความดี